บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้าง นะสร้างบุญไว้ที่ใจมันจะพาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิงแต่บุญไม่มีหายยอมเป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงนี่เราท่านทั้งหลายจะต้อง สร้างเอง บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้างความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเอง คนเราทำดีดีนี่ติดตัวทำชั่วชั่วนี่ติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งเลยนะโยมนะเกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตาทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำโยมจะสูงหรือต่ำเราลิขิตเองบุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตาบุญภาวนาเข้าทางลมหายใจบุญกราบบุญไหว้บุญถวายเนี่ยเข้าทางฝ่ามือ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิตกรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝันเอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวันล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป อายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไป ชีวิตนี้น้อยนัก ชีวิตนี้สั้นนักอย่าชักช้า จงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝัน วันเกิดวันไหนเรารู้กันส่วนวันตายวันไหนนั้นเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เลยเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้เร่งทำแต่ความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำ นะฮะ อย่าบอกว่าเดี๋ยวอย่าบอกว่าเดี๋ยวเพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้ บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้าง นะสร้างบุญไว้ที่ใจมันจะพาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิงแต่บุญไม่มีหายยอมเป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงนี่เราท่านทั้งหลายจะต้อง สร้างเอง บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้างความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเอง คนเราทำดีดีนี่ติดตัวทำชั่วชั่วนี่ติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งเลยนะโยมนะเกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตาทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำโยมจะสูงหรือต่ำเราลิขิตเองบุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบ บุญไหว้ บุญถวายเนี่ยเข้าทางฝ่ามือ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิตกรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน
ถ่ายไว้ลูกหลานมันดูอีก 50 ปี
เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวัน
ก็ถูกเก็บไว้ในเว็บไซต์อย่างดี
ล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป
ถ่ายไว้ดูประวัติแต่ลูกหลานมันดูเก็บภาพย้อนหลัง
อายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไป ชีวิตนี้น้อยนัก ชีวิตนี้สั้นนักอย่าชักช้า จงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝัน
อ้าว อยู่ตรงนี้เอง
วันเกิดวันไหนเรารู้กัน ส่วนวันตายวันไหนนั้นเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เลย
มันดังก็ช่องเจ็ดเองผมแพร่ภาพคนติดตามผมต้องเกือบล้านคน
เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวลำบาก เดี๋ยวสบาย เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้า เดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้